อ่ะสวัสดีครับผม พอดีขี่มานะครับเขาเรียกนะครับ ให้มาดูผึ้งให้ตีแบ่งกันนะครับผม ก็ถือว่าฟุกนะครับ รังใหญ่เนี่ย เกาะมาหลายวันครับผมก็บอกว่า ครึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันหัวน้ำคงจะใหญ่นะครับเห็นมันอุ้มอยู่นะ เนี่ยครับผม ไปก็ไม่มีที่ตั้งกล้องล่างนะครับพี่มิวไม่ได้มานะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างบนใกล้ๆกัน ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แตกใส่มือ <laughs> แตกใส่มือนะครับ อืม พอดีนะครับผมเนี่ยฮะยี่สิบวัน หัวน้ำสวยนะครับ ไปเดี๋ยวขอตัดนะครับผม ก็ต่อยโหดครับผม มวยลีลา ก็เป็นธรรมดานะ เริ่มตึง ก็เรียกว่าต้อง <laughs> ต้องใส่หน้ากากกันเลยนะครับถอดไม่ได้นะฮะ ตอนถ่ายตอนแรกครับผม ว่าเด็กมาโดนต่อยนะครับ รังเนี้ยนะ หัวน้ำตึมครับผม ขอต้องแบ่งเขาด้วยนะครับ เป็นเจ้าของไร่นะครับผม ก็ เป็นสิบครับที่ต่อยนะ โอ้โห ส่วนมากจะโดนตรงตะปมครับผมกับมือ เนี่ยครับผมโอ้โห ต่อยตะปมกับมือผมสัก สิบกว่าตัวแล้วครับ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะฮะมือก็โล้นๆนะครับผม ลงได้ต่อยตรงไหนเนี่ยมันจะจิ้มอย่างเดียวเลยนะฮะ รวมกันจิ้มเลยนะครับผม จุดอ่อนนะครับ นะครับผมขอโรย ขอโรยนะครับ โอ้เต็มถังครับผม ถ้าบอกตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่นะผมมัวมาถ่ายท่านะฮะ มันเลยแตก แต่ยังดีครับที่จุดจุดครบไว้แล้วนะครับผม ถ้ายังไม่จุดครบนี่ร้องเลยนะฮะ ต้องจุดแบบสั่นเลยนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยโรยไปถึงพื้นแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ลงครับผม มาดูรังที่ผมผูกไว้นะครับผม ยังอยู่นะครับ ปรากฏว่าเครือเถาวัลย์มัน พอมันเหี่ยวแล้วมันก็ ยืดหน่อยนึงข้างล่างนะครับ หัวน้ำไม่มีเลยนะครับผมมีนิดๆนะ แล้วก็มีหนอนผีเสื้อ ไอ้ผีเสื้อกะโหลกนะครับผมผีเสื้อกลางคืนนะฮะมาวางไข่เป็นหยากไย่เต็มเลยนะครับ นั่นครับผม วางไข่ไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้รอล้างอย่างเดียวครับผมแล้วก็ย้ายหนีนะฮะ เพราะผ่านมาก็เลยถ่ายให้ดูนะครับรีวิวให้ดูนะที่ผมปลูกไว้ ว่ามันยังอยู่นะครับผม นะครับผมรอยเครือเถานะฮะที่ผมมัดไว้ตามกิ่งนะครับ ไปครับผม อีกไม่กี่วันก็ย้ายหนีนะครับ